ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ พนมเปญเขามีของดีค่ะ ไปพนมเปญค่ะ
ภูมิใจว่าเฮ้ยแบรนด์ทั้งหมดเป็นแบรนด์ไทยหมดเลย
ทำไมถึงมาบุกกัมพูชา
เขารักคนไทยเขารักสิ่งที่คนไทยทำ
ชอบอะไรในไทยดีไซเนอร์
เขารักอะไรที่มันแบบเป็นงานดีไซน์ของคนไทยอะ
ดูและง่ายแต่มันไม่ได้ธรรมดา
แฟชั่นไทยเนี่ยบุกตลาดเพื่อนบ้าน
อันเนี้ยคือ key หลักที่เขาชอบ
โชว์ของ The Showroom อะเราจะทำในเมื่อเรามีคอนเซปต์ดีๆเท่านั้น อันนี้ก็คือหนึ่งในคอนเซปต์ที่ดีที่สุด
งานนี้เป็นครั้งแรกที่เขาแบบจัดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจัดมาค่ะ
The Showroom เองก็เป็นเหมือนแพลตฟอร์มที่ดีที่ให้ไทยดีไซเนอร์ได้มาปรากฏตัวที่นี่
ครั้งนี้ 10 แบรนด์ คนก็ให้ความสนใจในแบรนด์ไทยเยอะมาก ขยับขยายอยู่ที่กัมพูชาอะไรเงี้ยค่ะ เจ๋งมาก
เอามือทับอกเลย อุ้ยตาย อยากได้
ไปดูว่ามันจะอลังการขนาดไหน เพราะว่าเห็นจากรูปคืออลังการมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอบหนูหน่อยแม่วันนี้พาบุกกรุงพนมเปญไปชมผลงานแฟชั่นโชว์ของดีไซเนอร์รุ่นใหม่กันค่ะ ไปค่ะ8 โมงเช้ารื่นเริงมากนะคะ ชอบป้ายมากเลย Model and Team อ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมกันแล้วนะคะกำลังเดินทางไปดูแฟชั่นโชว์ให้น้องจอยบอกว่าเราไปดูที่ไหนกันคะ
ที่ PH Grand Wedding นะคะ แล้วก็ Convention Center นะคะ ก็ไปดูว่ามันจะอลังการขนาดไหน เพราะว่าเห็นจากรูปคืออลังการมากค่ะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ พนมเปญเขามีของดีค่ะอ่ะไปดูกันค่ะ
เดินจากนู่นมาถึงนี่แล้วก็วนกลับไป
ส่วนงานคือมีแค่ตรงนี้
ใช่
และจอยก็เปลี่ยนปีนส้นไม่แพ้กันกับแม่ หน้าคุ้นๆนะ
ชื่อดาลินิกนะคะ ชื่อสั้นๆชื่อนิกค่ะ เป็นเจ้าของของ The Showroom ที่กัมพูชาที่เรานำเข้าแบรนด์ไทยทั้งหมดมากัมพูชาค่ะ
แล้วนึกยังไงถึงจัดแฟชั่นโชว์ครั้งนี้คะ รวมตั้ง 10 แบรนด์ด้วยกัน
จริงๆแล้วครั้งแรกที่มาที่เนี่ยก็คือสถานที่เนี่ยก็คือที่ที่หนูจัดงานแต่งหนู พอเห็นสถานที่ข้างนอกอ่ะก็คืออยากจะจัดแฟชั่นโชว์ที่นี่เลย แล้วก็แต่คิดว่าจะแบบถ้าจะจัดที่นี่ต้องให้ใหญ่ ต้องให้แบบทุกคนได้มารวมด้วย ก็เลยรอจนครบทุกแบรนด์ ซึ่งมาถึงวันนี้ที่ได้ทุกคนมาก็เลยแบบพร้อมที่จะทำวันนี้มา
เปิดโชว์รูมมานานแค่ไหนแล้วคะ
เปิดเป็นเราเปิดเดินทางการอ่ะต้นปี แต่จริงๆแล้วอ่ะคนคณะพจน์อ่ะมาคนแรกกับเราตั้งแต่ปีที่แล้ว
อันนี้พี่อาร์ตรู้เพราะว่าเขาเคยจะพยายามชวนพี่อาร์ตมาแล้วหนึ่งรอบแต่ไม่สำเร็จคราวนี้สำเร็จ
ค่ะ
ก็คือเปิดมาแล้วประมาณปีกว่าๆเนาะแล้วก็สะสมแบรนด์ไทยมาชอบอะไรในไทยดีไซเนอร์
หนูชอบความที่เป็น ดูแล ง่ายแต่มันไม่ได้ธรรมดา ที่แบบมันใส่แล้วก็เราคิดว่าชุดนี้มันเป็นธรรมดาแต่พอใส่มาปุ๊บดูออกเลยว่ามันต่างกันจากแบรนด์อื่น เพราะว่าหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้แบรนด์ยุโรปเท่าไหร่ เพราะว่าหนูคิดว่าแบรนด์ไทยคุ้มกว่า เราจ่ายแล้วเราได้อะไรกลับมาอะไรที่แปลกๆอะไรที่แบบว่า
พิเศษ
พิเศษดีไซน์จริงๆเข้ามาในความคิดก็คือคิดว่าโชว์ของ The Showroom อะเราจะทำในเมื่อเราจะมีคอนเซปต์ดีๆเท่านั้น ซึ่งอันนี้ก็คือหนึ่งในคอนเซปต์ที่ดีที่สุดที่ได้มา
โอเค ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่สนับสนุนไทยดีไซเนอร์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
มาทำอะไรที่กัมพูชาเราน่ะ
อ๋อก็คือโตมีทำโชว์รูมกับน้องนิสที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็วันนี้ก็เลยมาทำแฟชั่นโชว์ที่นี่ค่ะแล้วก็มีเสกคอลเลคชันขึ้นมาเบาๆแล้วก็มีประมาณสักแบบ 4-5 ชุดเป็นแบบ gimmick highlight อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงมาเปิดตลาดที่นี่
คือโตมีลูกค้าของที่เนี่ยมานานมากอยู่แล้ว แล้วประกอบกับว่าคือน้องนิชเนี่ยเขาเป็นลูกค้าของโตมานานมาก ที่น้องนิชเปิดโชว์รูมก็เลยบอกว่าแบบพี่โตสนใจมาเปิดโชว์รูมกับนิชไหมอะไรเงี้ยเราก็ดูน้องไปประมาณปีถึง2ปีเนี่ยเราเห็น performance ของน้องเขาแล้วรู้สึกว่าแบบโอเคน่าสนใจโอเคแล้วก็ตัดสินใจที่จะมาทำกับน้องเขาปีที่3น้องก็เลย say yes เลยโอเคเลย
แล้วเป็นไง feedback มันดีไหมลูก
ดีมากบางคนที่เขาไม่มีเวลาไปที่ประเทศไทยอ่ะเขาก็จะมาที่นี่เขาจะมาโชว์รูมของน้องนิสเขาเพราะฉะนั้นคอลเลคชันของเราที่ว่าลงที่นี่ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นคอลเลคชันที่ทุกคนชอบอยู่แล้ว แล้วเราก็จะคัดสินค้าหรือคัดคอลเลคชันที่ลูกค้าที่นี่ชอบให้เขาด้วยเพื่อที่มันจะเกิดการ ขายได้ง่ายขึ้นค่ะพี่อาร์ตค่ะ
สมกับเป็นสาว marketing จริงๆ เก่งมากโอเคเอาใจช่วยนะคะเดี๋ยวไปเชียร์ที่โชว์ เราก็ต้องรายละเอียดใช่ไหมคะว่าแต่ละแบรนด์เขาเต็มที่กันขนาดไหน ลูกศิษย์
นี่ครับ
ไงอะไรยังไงไหนเล่าสิทำไมถึงต้องมาที่กัมพูชา
โอ้โหคนกัมพูชาเขารักเราอย่างแรกไม่ใช่รักเสื้อผ้าเรารักเราด้วย
แฟนคลับเราแน่น
แน่นแน่น
สรุปว่าแฟนคลับใน IG ส่วนตัวกับแฟนคลับใน IG ของแบรนด์อันไหนแน่นกว่ากัน
ต้องให้มาดูที่นี่ต้องมาดูงานวันนี้ว่าเป็นไง
ลูกค้ากัมพูชาดีมาก
น่ารักมาก เขารักคนไทยเขารักสิ่งที่คนไทยทำอันนี้คือ key เลย จริง
ๆเราเปิดแบรนด์มากี่ปีละ
ว้าว6 ปีแล้วครับ
แล้วขายกับกัมพูชามากี่ปี
ก่อนที่จะมาอยู่ที่เนี่ยต้องบอกว่ามีลูกค้ากัมพูชาเยอะมากๆที่แบบว่าไปซื้อที่กรุงเทพแต่พอมาอยู่ที่เนี่ยคนยิ่งรู้จักขึ้นคนยิ่งเห็นคนยิ่งแบบชอบแล้วไม่ใช่แบรนด์เราด้วยนะแบรนด์อื่นๆด้วย ใช่
แล้วตอนที่ตัดสินใจมารวมตัวกันเนี่ย10 แบรนด์เนี่ยหนักใจไหม
จริงไม่หนักเลยเพราะทุกคนคือเพื่อนกันเอาจริงเหมือนจับมือกันมาใช่
ลูกศิษย์คุ้นๆนะลูกศิษย์หน้าคุ้น
ทุกคนก็น่ารักหมดจริงๆเหมือนก็คอยช่วยกันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วแหละ
แล้วลูกค้ากัมพูชากับลูกค้าไทยต่างกันเยอะไหม
ต่างเยอะต่างเยอะครับถ้า อย่างเช่นเรื่องสีเรื่องแบบเรื่องอะไรพวกนี้ก็จะมีใน detail ก็จะต่างเลยเขาอยากได้อะไรที่พิเศษแล้วก็ไม่เหมือนใครหลักๆเลยแต่ก็มากกว่าคนไทยอีก
แบรนด์เราก็มีความหวานระดับหนึ่ง
ครับผม
ใช่ไหมเพราะมันเป็น signature เนาะแล้วเป็นผู้หญิงหวานๆหน่อยอะไรเงี้ยมีคอเซ็ตเบาๆมีนู่นนี่นั่น
ใช่ มี ครับ
ทีนี้จะถามว่าแล้วคนกัมพูชาที่เขาบอกว่าเขาต้องการอะไรพิเศษจากเรานะเขาต้องการอะไรให้เราต้องทำอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า
เพราะว่าความพิเศษของเราอะอย่างตัวแบรนด์ของตัวผมเองอะ ความพิเศษคือความใส่ใจในรายละเอียดคือ standard ที่เขามองเห็นแล้วก็ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราใส่ใจลงไปเชื่อว่าอาจจะไม่ใช่แค่ของผมคนเดียวด้วยซ้ำทุกๆแบรนด์คือฝีมืออันเนี้ยคือ key หลักที่เขาชอบไม่ใช่แค่แบรนด์ผมและทุกๆแบรนด์มี
โอเคหมูตอบแบบว่าเป็นนางงามจักรวาลมากเลยอะคุณลูกศิษย์
อันนี้นะครับแบรนด์ณรงค์นะครับวันนี้คอลเลกชันชื่อMetropolis นะครับโอเคคอลเลกชันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
ทำใช่ไหมเอานี้กันทำใช่ไหมเดี๋ยวก่อนที่อาจจะถามเรื่องความแตกต่างระหว่างที่เราอ่ะก็ขายดีอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้วเซเลบก็ใส่ของเรากันตึมแล้วมาถึงกัมพูชาทำไมถึงมาบุกกัมพูชา
คนกัมพูชาเขาชูดเรานะ
ยังไงเล่าสิเล่า
คือคนกัมพูชาเนี่ยก็ เขารักอะไรที่มันแบบเป็นงานดีไซน์ของคนไทยอ่ะผมว่ามันก็เหมือนแบบเวลาเราชอบของเกาหลีนึกออกไหมใช่ คนกัมพูชาก็ชอบอะไรที่เป็นของคนไทยแล้วอีกอย่างไทยกับกัมพูชาเขาจะดูละครไทยตามแฟชั่นไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเรามาเปิดตลาดที่เนี่ยโอ้เขาแบบชอบเลยเพราะว่าหนึ่งไม่ต้องเดินทางไปเมืองไทยแล้วก็ดีไซเนอร์มาเองแล้วงานของเราเป็นงานคืองานคนไทยเป็นงานคุณภาพอยู่แล้วพี่อาร์ตนึกออกไหมครับแล้วดีไซน์เนี่ยของคนไทยโดยเฉพาะดีไซเนอร์คนไทยเนี่ยก็คือสวยสวยงามแบบไว้ใจได้
แล้วในเรื่องของราคาล่ะต่างกันไหมกับขายที่พนมเปญกับขายที่กรุงเทพ
ราคานี่คือเหมือนกันเลยครับพี่ใช่ถ้าในส่วนของ ready to wear เนี่ยราคาก็คือเช็คที่พนมเปญเช็คที่เมืองไทยก็คือราคาเท่ากันแต่ในส่วนของงานกูตูเนี่ย งานที่เป็นงาน craft อย่างเช่นงาน bridal เนี่ย
ซึ่งอยู่ตรงนี้
ใช่ซึ่งอยู่ตรงนี้
พี่อาร์ตแอบเห็นแล้ว
ใช่เป็นพวกงาน bridal เนี่ยคนที่นี่คนเขมรเองคนกัมพูชาเขาก็ชอบอะไรที่มันวิบวับวิบวับงานปักงานลูกไม้อะไรเงี้ยครับก็จะ ถ้าถามถึงความเยอะเนี่ยคนกัมพูชาก็จะมีความเยอะกว่าคนไทย พอสมควร
แสดงว่าแบรนด์ณรงค์มาถูกทาง
มาถูกทางเพราะว่าเป็นงานถนัดเรางานปักของเราตาแตะแล้วก็ถนัดพวกงานปักงาน detail งาน craft งานอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างอันนี้ก็ปักมือทั้งชุดเนี่ยพี่อาร์ตนี้แบบ
นี่พี่อาร์ตติดใจตัวนู้นตัวจุดสีแดง
จุดแดง
เดี๋ยวเล่าซิมันเป็นมายังไงตัวนี้
งานไข่ปลาจริงๆเนี่ย sequence ของมันเนี่ยมันจะมีทั้งหมด30 ลุคแต่วันนี้เนื่องจากว่าดีไซเนอร์มีทั้งหมด12 แบรนด์ก็จะเอามาได้แค่10 ลุคก็จะกัดตัด sequence ไปนิดนึงแล้วก็ตัดเลี่ยนโดยเอาสีแดงเข้ามาซึ่งคอลเลกชันนี้มันจะเป็นเรื่องราวของ ดอกไม้สักส่วนใหญ่นะครับและอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวของแบบ
เกสร
เกสรดอกไม้ที่เอาแบบออกมาแล้วก็มาทำอยู่ในชุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่สีมันป๊อปมากเลยนะ
สีมันป๊อปมาก
ใช่ใช่ใช่เอาขอให้โชคดีนะคะเดี๋ยวจะไปเชียร์ที่รันเวย์
ได้เลยครับขอบคุณครับ
เป็นอะไรมากไหมลูก
อ้าวถ่ายอยู่เหรอคะไม่รู้เลย
No เรื่องทำไมเราถึงแบบอย่างเงี้ยค่ะมา
คือจริงๆก็คุณนิดเป็นลูกค้ามานานแล้ว
ค่ะ
ใช่แล้วก็เห็นกับ การแต่งตัวของคนกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าเขาก็ชวนโพเอ็มมาเปิดแล้วก็เราก็รู้สึกว่าสไตล์ไปด้วยกันได้ใช่ครับแล้วก็เดอะโชว์รูมก็จริงๆก่อนจะมาเนี่ยเราดูตลาดอยู่ประมาณปีหนึ่งแล้วก็มองว่าเป็นตลาดที่มี potential ลูกค้าโพเอ็มที่ไทยที่เป็นชาวกัมพูชาก็มีเยอะเราก็เลยตัดสินใจมาเปิดที่นี่ครับ
งั้นเอาใจช่วยนะคะเดี๋ยวจะไปเชียร์
ขอบคุณมากครับ
เกาะติดริมขอบสนามเลยค่ะ โอเค
ขอบคุณมาก
ขอบคุณไปยังไงมายังไงถึงตัดสินใจมากัมพูชา
ก็เป็นตลาดที่ดีเราก็มีฐานลูกค้าที่นี่อยู่แล้วที่มาต้องนานแล้วก็คิดว่าถ้ามาที่นี่ต้องขายได้แล้วพอเริ่มขายมันก็ขายได้จริงก็มาเถอะ เขาก็เป็นประเทศที่น่ารัก
ก็เลย say yes มาอย่างไม่ยากเย็น
ที่จริง say yes ตั้งแต่วันแรกที่เขาถาม
โอเคแล้วทีนี้พี่อาร์ถามหน่อยแล้วความแตกต่างระหว่างแบรนด์ของเราเมื่ออยู่ในกรุงเทพกับแบรนด์ของเราเมื่อมาอยู่ที่เนี่ยเราพอจะรู้หรือยังว่ามันแตกต่างกันไหมกับฐานลูกค้า
เรื่อง sizing ไม่ค่อยต่างเพราะว่า AEC โครงสร้างใกล้ๆกันแต่บางที culture ก็อาจจะต่างกันนิดนึงที่นี่เขาออกงานจัดเต็มกว่า คนไทยจะพยายามให้ดูน้อยแต่คนที่นี่จะพยายามให้ดูเต็มดูเยอะ
แปลว่ารัดเอวอย่างเดียวคอเซ็ตเดียวไม่ได้พอละต้องเติมอีก
ใช่ต้องมีอะไรที่แบบอาจจะเพิ่มขึ้นมา
แล้วเราต้องทำอะไรพิเศษให้เขาแบบเป็นคอลเลกชันใหม่เลยไหมคะวันนี้
ไม่แต่ buy คนที่ buy คุณนิกก็จะเลือก buy อะไรที่มันดูชุดยาวหรือว่าชุดบานอะไรเงี้ยในขณะที่ลูกค้าคนไทยก็เขินไม่อยากแต่งตัวเยอะแต่ความจริงคืออยากแต่งตัวเยอะ
ใช่ไหม
แต่ไม่อยากดูเยอะ ก็ยากคนละแบบ
ก็น่าสนใจเนาะแล้ววันนี้คาดหวังอะไรบ้าง
ให้มีลูกค้ากลุ่มใหม่ๆมารู้จักเราแล้วก็ The Showroom เองก็เป็นเหมือนแพลตฟอร์มที่ดีที่ให้ไทยดีไซเนอร์ได้มาปรากฏตัวที่นี่เพราะว่าถ้าไม่มี The Showroom เนี่ยเหมือนเราก็ไม่รู้จะมาช่องทางไหนเรามีแค่กลุ่มลูกค้ากลุ่มเล็กๆประมาณ10คนน่ะที่เป็นลูกค้าเดิมอยู่แค่นั้นเอง
เท่ากับว่าตอนนี้ The Showroom ก็ทำให้ฐานเรากว้างขึ้น
ใช่
ก็แปลว่าวันนี้คาดหวังว่าจะหมด
หวังว่า
เอ้ยเอาใจช่วย
ไม่ได้หวังว่าหวังไว้แล้วกัน
เอาใจช่วยค่ะงั้นเดี๋ยวไปเชียร์ติดขอบเวทีเลยค่ะ
ค่ะชื่อทรายนะคะจากแบรนด์เชอร์ซีค่ะ
เราทำเป็น bridal เลย
ใช่ค่ะทำเป็น bridal เลยส่วนใหญ่เป็น bridal ค่ะ
นึกยังไงทำไมถึงเปิดเป็น bridal
ตอนแรกทำลายที่เป็น cocktail dress ก่อนค่ะเป็น evening gown เสร็จแล้วก็มีคนมาถามให้เราลองทำชุดแต่งงานดูเพราะว่าสไตล์เราเป็นแบบมินิมอลนะคะก็เลยลองทำดูค่ะพอทำก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆก็เลยลองทำดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อย
ๆต่างกันไหมกับตอนเรียน
ต่างค่ะเรียนไม่ได้จบสาขานี้เลยค่ะ ยากมากๆ
แต่ก็ทำได้เนาะ
ก็ทำได้ค่ะ แล้วก็มีหลาย ๆ คนชี้นำค่ะ หมายถึงว่าพอเราได้เข้าห้าง มีคนได้สอนเจอคนนู้นคนนี้เจอพี่อาร์หรือเจอคนอื่นก็มีหลาย ๆ คนบอกเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียนจากคนอื่นมาเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในวันนี้เอาจริงนะพี่อาร์ตเซอร์ไพรส์มากที่เป็นแบบลูกศิษย์พี่อาร์ตเยอะ
เต็มมาก
ใช่เยอะมาก ก็แอบดีใจที่มากันไกล แล้วเป็นยังไงบ้างทำไมถึงตัดสินใจมากัมพูชา
ทำไมใช่ป่ะคะดูจากยอดขายในห้างเป็นหลักเราเช็คค่ะว่าลูกค้าหลักๆแล้วเป็นใครก็เป็นคนไทยแล้วก็คนกัมพูชา แล้วเขาก็มาติดต่อให้เราไปแบบ มาออกร้านกับเขาไหมก็เลยมาค่ะ มาจาก ready to wear ก่อนแล้วก็ค่อยขยับขึ้นมาเป็นbridal ค่ะใช่
แล้วเราคิดว่าจุดเด่นของเราที่ดึงดูดคนทั้งไทยทั้งกัมพูชาคืออะไรในแบรนด์เรา
จุดเด่นเหรอคะ ความเป็นมินิมอลค่ะ การใช้งานที่เป็น handcraft ทั้งหมด เป็นงาน draping moulage เกือบเกือบทั้งหมดที่ลองทำมา มันก็เลยเหมือนแบบ touch เขานิดนึง แล้วก็ อาจจะน้อยกว่าแบรนด์อื่นๆ ถ้าสังเกตได้ ก็เลยอาจจะแบบ เอ๊ะ เตะตาลองใส่แบบนี้บ้างอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วเอาเป็นว่าวันนี้คาดหวังอะไร
วันนี้คาดหวังว่าให้คนรู้จักเรามากขึ้น แล้วก็เห็นอะไรใหม่ ๆ จากเรามากขึ้นที่ไม่ใช่แบบเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ enjoy กับมันแค่นั้นเอง
โอเค เอาใจช่วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะไปเกาะขอบสนามเชียร์
ขอบคุณค่ะ
คุณลูกศิษย์แนะนำตัวค่ะ
ครับ ชื่อบิ๊กครับผมดนวัฒน์พุชชินวรแบรนด์วาเลนเทียครับผม
ไงคะระหว่างนางงามกับของขายเนี่ยทำอันไหนมากกว่ากันลูก
ตอน ช่วงเนี้ยนางงามมากกว่าแล้วครับผม เพราะว่าเหมือนพอหันมาทำนางงามปุ๊บลูกค้า ก็เข้ามาเยอะขึ้นพอสั่งเป็นงานสั่งตัดมากกว่าครับพี่อาร์เพราะว่าตอนแรกอะ ready to wear ค่อนข้างขายดีอยู่แล้ว แต่พอเรามาเปิดตลาดใหม่นางงามปุ๊บ ก็ลูกค้าก็แบบเริ่มมาแล้วชุดแต่งงานชุดราตรีอะไรเงี้ยครับ
แล้ววันนี้เราเอาอะไรมาโชว์
วันนี้เราโชว์ทั้งสองแบรนด์เลยก็จะเป็น Ready to Wear ในส่วนนี้ก็จะเป็น Bridal ครับผมก็จะเป็น Volunteer Atelier ก็จะเป็นงานแบบงานสั่งตัด เป็นงานแบบงานปักเป็นส่วนใหญ่ ใช่ก็จะเป็นทั้งเซตพวกนี้ครับผม ใช่
ไหนลองเล่า inspire เบาๆซิว่ามาจากไหนทำไมกระหน่ำขนาดนี้เนี่ยโอ้โหมีมิติซ้อนมิติเนี่ย
เหมือนรอบนี้อยากได้เป็นแบบงาน floral งานดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเล่นเล่าเรื่องเป็นดอกไม้ทั้งหมดเลย แต่ก็เป็นอารมณ์แบบว่าทั้งสีสีสันไปเลยเพราะเราไม่ค่อยทำสีอยู่แล้วก็เลยแบบอยากลองอะไรใหม่ๆด้วยแล้วตลาดที่นี่เขาชอบสีสันแล้วก็สีเรียบ แต่ก็ยังมีแบบคง detail งานปักงาน pop-up สไตล์แบรนด์อยู่ครับ
แล้วเรากับลูกค้ากัมพูชาเนี่ย เป็นยังไงมายังไงเราเขามาเป็นลูกค้าเรานานหรือยังคะ
บิ๊กเพิ่งเข้ามาได้เดือนกว่าเองพี่อาร์ตแต่กลายเป็นผลตอบรับของฝั่งเนี่ยฝั่ง bridal เนี่ยค่อนข้างดีมาก ลูกค้าคือแน่นมากในการแบบสั่งตัดอะไรอย่างเงี้ยส่วน ready to wear เหมือนทางเจ้าของเขาคุยว่าเหมือนเราอ่ะเพิ่งเข้ามา เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลาในการแบบสร้างแบรนด์ให้คนที่นั่นอ่ะคนที่เนี่ยรู้จักก่อน แต่ก็ขายได้อยู่ครับผมแต่ก็เราก็ต้องปรับดีไซน์ให้เข้ากับเขาเพราะว่าเหมือนส่วนใหญ่ลูกค้าเราเป็นลูกค้าจีน เพราะฉะนั้นคนจีนเขาจะชอบแบบ โชว์หน่อยแล้วก็ผอมแต่ลูกค้าที่เนี่ยเขาชอบปิดเปิดหลังแล้วก็ต้องอยากให้มีแขนนู่นนั่นเหมือนเราก็ต้องปรับดีไซน์ให้เข้ากับลูกค้าด้วย
แล้วคาดหวังอะไรกับการทำแฟชั่นโชว์ที่นี่
ก็อยากให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็เหมือนแบบ เหมือนมาสร้างชื่อที่เนี่ยครับพี่อาร์เพราะว่าเหมือนที่ไทยอ่ะช็อปที่ไทยเราก็มีลูกค้ากัมพูชาค่อนข้างที่จะเริ่มมาแล้ว เหมือนพอเรามาเดือนนี้ก็อยากได้ผลตอบรับที่ว่าลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นแล้วก็เปิดกลุ่มตลาดใหม่ๆแล้วก็คาดว่าจะได้แบบ โตจาก กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้
<laughs> ดูเก่งใจเนอะดูกระดากปากอ่ะแม่อวยพรแล้วกันขอให้เฮงเฮงเฮงเพราะก็เห็นกันมานานเนาะก็ขอให้เฮงเฮงขอให้ขายหมด
ได้ครับ ครับ ครับ ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปเชียร์เกาะขอบสนามค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
กิ้งนะคะจาก Ensemble ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อนถามก่อนทำไมถึงตัดสินใจมาลงที่กัมพูชา
ค่ะ รู้สึกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะได้เรียนรู้เพราะว่าเขาก็มี culture แบบหนึ่งที่ประเทศไทยไม่มี มันก็เป็นการเรียนรู้แบบหนึ่งที่รู้สึกว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆค่ะ
อองซอมเปิดมากี่ปีแล้ว
ตอนนี้องซอมเปิดมาเข้าปีที่ 8 แล้วค่ะ
แล้วมากัมพูชาเนี่ยครั้งแรกเลยปะ
ไม่ความจริงไม่ค่ะ แต่เริ่มที่จะ collaborate กับทาง The Showroom ครั้งแรกเป็นเจ้าเดียวค่ะใช่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ประมาณ 4 ที่ได้เริ่มทำเพราะว่าครั้งแรกที่เริ่มทำเนี่ยเริ่มทำตั้งแต่คอลเลกชันที่เป็น Tea Time นะคะแล้วก็ผลตอบรับดี รู้สึกว่าอยากให้คนเนี่ยชอบในเสื้อผ้าที่เป็น ready to wear แบบที่มีความสนุก fun ขึ้นแล้วก็อยากจะลองให้เอาสไตล์แบบใหม่ๆ ที่รู้สึกว่า คนในพื้นที่นี้ยังรู้สึกว่ามันยังเป็นสิ่งใหม่อยู่ให้มารู้จักกัน
จากใจผู้หญิงถึงผู้หญิง
จากใจผู้หญิงถึงผู้หญิงก็
<laughs>
ชุดสวยจังเลยค่ะ
แอริน
สวัสดีค่ะ
ใครหลอกมาลูก
นรงค์ค่ะ เดินนิดเดียวแกมาร่วมกันแรกมาร่วมงานแล้วก็แบบว่ามาเดินให้ฉันหน่อยแล้วกันเดินเปิดเลย
นั่นเห็นไหม
สองชุดแม่
เราเคยมากัมพูชาไหม
นี่คือครั้งแรก
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ใช่ไหมก็ดีนะแต่ยังไม่ได้ยังเพิ่งมาถึงเลยยังไม่ได้แบบออกไปเห็นอะไรเลยแต่อยากมาตั้งนานแล้วเพราะว่ามี fan base ของกัมพูชาอยู่ เขาชอบมาคอมเมนต์ชวนให้มาที่นี่อยู
คิด่ว่าเขาชอบอะไรในตัวเรา ตลก
ชอบอะไรในตัวเราน่า จะความโก๊ะโก๊ะกังกังของหนูเนี่ยแหละที่เขาเพิ่งเห็นเนี่ย
ส่วนใหญ่จากเรื่องไหนที่สร้างชื่อเสียงให้เรากับคนกัมพูชา
กัมพูชาใช่ไหมน่าจะเป็นละคร Exact สมัยแบบ แก้วกล้าวแก้วล้อมเพชรอะไรแม่ดูหรือเปล่าแม่ดูหรือเปล่า
ดู
ก็จะเป็นแบบอะไรแบบนั้นนางร้ายเลยอะไรเอ่ยเขายังไม่รู้ว่าเราเป็นคนตลก
ให้อวยพรไทยดีไซเนอร์ทั้ง10แบรนด์หน่อยอยากฝากอะไรบอกกับไทยดีไซเนอร์บ้าง
ค่ะ ก็ ดีใจมาก ๆ แล้วก็ congratulations ทุกแบรนด์เลย เพราะว่าเราก็เห็นเนาะความเติบโตอลังการของทุกๆแบรนด์นะคะ ในเมืองไทยก็ดีใจมาก ๆ ที่ตอนนี้ก็มาได้เปิดช็อป เปิดโชว์รูมใดๆที่ถึงกัมพูชา แล้วก็ขอให้ขยายยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกค่ะ
ดีใจเนาะที่แบบว่าแฟชั่นไทยเนี่ยบุกตลาดเพื่อนบ้านก็ขอให้เป็นก้าวแรกที่แบบสดใสสวยงามละกันหวังว่าชาวกัมพูชาจะต้อนรับไทยดีไซเนอร์อย่างดีนะคะ เพราะว่ามีไทยดีไซเนอร์อีกหลากหลายแบรนด์เลยที่พร้อมที่จะแบบก้าวขาเข้ามาในกัมพูชาค่ะ
แล้วตัวเราเองวันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษบ้าง
ไม่เชียร์ใครเป็นพิเศษเลยค่ะ ดูจากชุดสิคะ ไม่เชียร์ใครพิเศษเลยค่ะ
เห็นไหม
จริงๆจริงๆเชียร์ทุกแบรนด์แต่ก็แอบเชียร์โพเอ็มนิดนึงเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่โยทำงานด้วยมาตั้งแต่แรก ๆ เลย แรก ๆ เข้าวงการก็แบบแค่แบบ2-3 ปีที่แล้วเอง ไม่ใช่ 12 13
เล่นเองด้วยนะ มีค้างเล่นเองด้วยนะ
เป็นแบรนด์ที่โยร่วมงานมาตั้งแต่แรกๆวันแรกๆที่โยทำงานนางแบบในวงการแฟชั่นไทยเลย ก็แอบเชียร์นิดนึงละกันแต่ขอให้ทุกแบรนด์ขายดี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 จนต้องแบบกลับมาทุกซีซั่นกลับมาทุกปี
อ่ะมาเชียร์เกาะขอบสนามถึงกัมพูชา
ค่ะ
ขออวยพรให้กับไทยดีไซเนอร์ทั้ง 10 คนหน่อยค่ะ
ก็ขอให้ทั้ง 10 ดีไซเนอร์อายุมั่นขวัญยืน ขอให้คอลเลกชันที่นำมาเปิดตัวที่กัมพูชา ขายหมดเกลี้ยงทุกคอลเลกชันรามไปจนถึงที่ไทยพอคนไทยเห็นปุ๊บมือทับอกเลย อุ้ยตาย อยากได้ ก็คือกลายเป็นว่า pre-order ก็ต้องทำที่มีอยู่แล้วก็ขายหมดร่ำรวยร่ำรวยแล้วเราจะได้เคลมได้ว่างานนี้เรามา นะคะฝากไว้ด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ แล้วมาเชียร์ใครเป็นพิเศษคะวันนี้
พี่แพนเค้กค่ะ วันนี้มาเชียร์พี่แพนเค้ก
ไม่ได้เชียร์แบรนด์
<laughs> ก็มาเชียร์ทุกแบรนด์ เพราะว่าถ้าจะให้แบบว่าพูดอย่างไม่อายปากก็คือ 10 แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เรายืมชุดค่อนข้างบ่อยค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยต้องเชียร์ทั้ง 10 แบรนด์เลย
ชอบความด้านของนางมากเลยรักลูกสาวที่สุด
ค่ะแม่มันเป็นความจริง
นี่คือชีวิตของดีไซเนอร์ใช่ไหมคะ เบื้องหลังจะไม่มีใครรู้ใช่ไหมคะว่าดีไซเนอร์ทำอะไรบ้าง ว่าดีไซเนอร์ต้องทำงานหนักแค่ไหน ใช่ไหมคะ และนางแบบทำงานหนักแค่ไหน
สวัสดีค่ะ
ไหนๆมาบุกเดินแฟชั่นโชว์กันถึงกัมพูชา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของพี่แพน
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นครั้งแรกของ
ค่ะ
ของสาแล้วงั้นพี่อาร์ตถามหน่อยว่า รู้สึกไงเอาคนที่ครั้งแรกก่อน
จริงๆ แอบตื่นเต้นนะ ยิ่งเขาบอกว่าแบบงานเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เขาแบบจัดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจัดมาค่ะ แล้วก็ ลึกๆในใจเราก็ภูมิใจว่าเฮ้ยแบรนด์ทั้งหมดเป็นแบรนด์ไทยหมดเลยแบรนด์ไทยดีไซเนอร์ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบ เนาะ แบรนด์ไทยอ่ะเนี่ย มันจะแบบ นิดนึง
พี่แพนครั้งที่สองที่มาร่วมงาน
ค่ะจริงๆหลายครั้งที่มากัมพูชาแล้วก็ได้มีโอกาสมาเดินแฟชั่นโชว์ด้วยจากที่เดินแบรนด์เดียวเดิน 2-3 แบรนด์เราก็ตื่นเต้นทุกครั้งพอครั้งนี้10 แบรนด์คือเรารู้สึกว่ามันมีการเติบโตมากยิ่งขึ้นแล้วคนก็ให้ความสนใจในแบรนด์ไทยเยอะมากแล้วก็มาขยับขยายอยู่ที่กัมพูชาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแพนว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เจ๋งมาก
งั้นถามนอกเรื่องของการมาแฟชั่นหน่อยในฐานะที่เราเป็นนักแสดงทั้งคู่
ค่ะ
แฟนกัมพูชาเป็นยังไง
น่ารักมาก
น่ารัก คือมันจะ feel เหมือนคนไทยสมัยก่อนที่จะแบบว่าเขาจะปลื้มปิ่มเขาจะตื่นเต้นเขาจะดีใจแล้วก็เขาจะแสดงออกแบบเต็มที่
จริง
มันจะทำให้เรารู้สึกแบบอุ้ยไม่เจอ feeling นี้นานแล้ว
ใช่เป็น feel ที่แบบอุ้ยมีคนมากรี๊ดขอลายเซ็นยังเตรียมรูปมาอะไรเงี้ยค่ะแบบบางทีมาร้องเพลงบ้างอะไรเงี้ยมาแฟนโชว์เขาก็จะมีแฟนๆที่แบบน่ารักที่เขาแบบติดตามเราจริงๆกรี๊ดหรืออะไรเงี้ยมารอรับที่สนามบินซึ่งเราก็รู้สึกว่าทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าเราแบบไม่ได้อยู่ใน feel นั้น
นานแล้ว
ซึ่งเขาแล้วหลายๆคนคือเขาอะพูดภาษาไทยได้จากการดูละครไทย คือเราบอกว่านี่เขาดูละครไทยอยากจะสื่อสารกับพี่นะเขาก็เลยแบบพยายามที่จะแบบเรียนภาษาไทยเพื่อให้คุยกับเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะงั้นอยากให้ทั้งสองคนอวยพรกับ10ดีไซเนอร์ในวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ พี่สา
Congratulations นะคะเป็นการเปิดตลาดใหม่ที่แบบน่าสนใจมากๆแล้วก็ นางแบบไทยอย่างเราก็พร้อม support เสมอค่ะแล้วก็ขอบคุณทางกัมพูชาด้วยนะคะที่ให้ความสนใจมากๆเลยค่ะ
เช่นกันค่ะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะกับ10แบรนด์ของไทยที่วันนี้เหมือนมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่พนมเปญนะคะก็ขอให้เรียกว่าแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ให้เราได้มีโอกาสมาร่วมแจมในแฟชั่นโชว์แบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะ
นี่ค่ะ นี่เห็นไหม เราได้นั่งติดกันชมกันมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ក៏ដូចជា designer ជាមួយនឹងសម្លៀកបំពាក់គ្រប់ brand ទាំងអស់
เสร็จงานแล้วเป็นไง
เหมือนทำ thesis อยู่ตลอดเวลา เหมือนไม่หยุดตั้งแต่เรียนไม่ได้หยุดทำ thesis เลย
happy ค่ะ หายเหนื่อยแล้วค่ะตอนนี้ ภาพสวยงามมากเลยค่ะพี่อาร์ตค่ะ
แล้วโชว์จบไปแล้วรู้สึกโอเคเลยใช่ไหม
โล่งอกสวยงามโอเคค่ะ
งานนี้จะหมดไหมลูก
ค่ะ
จะขายหมดไหมลูก
ก็ หมดแผงหมดแผง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรอรับออเดอร์ที่โชว์รูมเลย
หลังจากดูแฟชั่นโชว์ไทยดีไซเนอร์ถึง 10 แบรนด์100 กว่าชุดเป็นยังไงรู้สึก
หนูไม่เคยดูแฟชั่นโชว์ที่ยาวนานขนาดนี้ เรียกได้ว่าแบตโทรศัพท์พี่อาร์ตหมดทุกคนเพื่อนรู้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ได้ดูแบบ final กันเนี่ย ก็คือ finale กันเนี่ย ก็คือว่าแบตพี่อาร์ตหมดค่ะ พูดจริง
แล้วตัวเราเองอะรู้สึกไงประทับไม่ประทับ
รู้สึกประทับใจนะ มันจะมีความแตกต่างจากโชว์ที่ไทยอ่ะพี่อาร์ต แล้วก็เหมือนชุดอ่ะ เหมือนไทยดีไซเนอร์หลักคิดว่าน่าจะหลากหลายแบรนด์ตั้งใจทำเพื่อมาแบบให้เหมาะกับคนกัมพูชาโดยเฉพาะด้วย
อ๋อ แล้วเราประทับใจชุดไหนเป็นพิเศษ อยากจะเดอร์ชุดไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ไม่ต้องเกรงใจดีไซเนอร์ที่อยู่แถวๆนี้ พูด
ชุดหนูเลยค่ะ สวยมาก
นานแบรนด์อะไรไหนขายแม่สิ
นี่เลยค่ะแบรนด์เชอร์ซีนะคะ เป็นแบรนด์ที่หนูชอบที่สุดเพราะว่าคือใส่แล้วดูแพง
นี่
แต่ถามว่าแพงไหม ก็แพงแต่ใส่แล้วดูแพงแพงนี่
ดีไซเนอร์หน้าเป็นกระด้งแล้วลูก
นี่นะคะลาบูติกก็ดีค่ะ ดีทุกแบรนด์
ไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่จริงๆดีทุกแบรนด์หนูก็ชอบเขาก็จะแบบเปรี้ยวๆแต่ละแบรนด์ก็คือจะมีกลิ่นอายที่แตกต่างกัน คือตอนที่นางแบบเดินออกมาเนี่ยพี่อาร์ตบอกเลยว่า อันนี้แบรนด์นี้เธอ อันนี้แบรนด์นี้เธออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีกลิ่นอายแล้วก็ลายเซ็นที่แตกต่างกันใช่ค่ะ
สรุปว่าประทับใจไทยดีไซเนอร์ไหมคะ
สุดๆ หนู love อยู่แล้วทุกๆแบรนด์เลย support มาก แบรนด์ไทยคือดีดีจึ้งแบบว่าเขาทำ cutting ให้เหมาะสำหรับสาวเอเชียโดยเฉพาะค่ะ
รู้สึกโล่งค่ะ โล่งมาก
คิดว่าหมดไหมลูกวันเนี้ย
หมดแม่ต้องหมดแผงต้องเอาไปให้หมด หมดทุกอัน
เอางี้
แล้วหรือเปล่า ให้แบบช่างที่ไทยถีบจักร
เอางี้ให้ฝากอะไรถึงไทยดีไซเนอร์ที่จะมาบุกเบิกในเมืองนอกบ้าง
อ่ะอยากขอให้ถ้าเกิดมีโอกาสนะคะ ขอให้มาค่ะ มาเปิดตลาดกันจะได้ช่วยให้แบบเหมือนแบรนด์ไทยเรากระจายออกไปได้ทั่วๆค่ะ จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วคนไทยเก่งแค่ไหน
นี่พยักหน้าสุดฤทธิ์เหมือนกันนะเราอะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตอบหนูหน่อยแม่ด้วยนะคะ
แล้วก็สนับสนุนไทยดีไซเนอร์ด้วย
สนับสนุนไทยดีไซเนอร์ทุก generation ทุกรุ่น ขอบคุณแม่ด้วยที่มาไกลถึงพนมเปญในวันนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอ flight เช้าได้ไหมคะ ขอแค่นี้
ไม่ถึงขอแอร์เอเชียเขมร
ใช่ไม่เอา flight เช้าแค่นั้นเลยสุดใจ
ถูกใจที่สุดน่ะ ภูมิใจในลูกสาวมาก
กับชุดขนมชั้นเหรอ รับขนมชั้นช่วยไหมคะ
เอาละค่ะ จุดจบสายแข็งก็จะประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่ episode หน้าค่ะ bye
ตอบหนูหน่อยแม่